คุ้มครองรักษาเราเวลาเราเดินทางไปมา ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ
วิสุงวิสุงลักขณถายะ
ติสรเนนะสหะ
ติสรเนนะสหะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
สีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ
วิสุงวิสุงลักขณถายะ
ติสรเนนะสหะ
ติสรเนนะสหะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
วิสุงวิสุงลักขณทายะ
วิสุงวิสุงลักขณถายะ
ติสรเนนะสหะ
ติสรเนนะสหะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
บัญญัติตามเด้อ จะประทานศีลให้คนละ5 ข้อ ศีลแต่ละข้อมีชีวิตมีความหมายต่อเฮาทุกคนทุกชีวิต ผู้ใดคันบ่มีศีลนี่ พระพุทธเจ้าบ่นำคุ้มครองรักษาเฮาฉะนั้นเฮาต้องรักษาศีล ศีลเป็นที่ยึดมั่นในมนุษย์ชาวพุทธของเฮาจะรักษาคุ้มครองชีวิตไว้เฮาจะเดินทางไปค่ำคืนก็สร้าง คุณพระคุณศีลคุณธรรมจะนำคุ้มครองเฮา ว่าตามในบัดนี้เด้อ
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง สาธุอามะพันเตว่ารับพร้อมกัน ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ว่าคำถวายเงินก่อน เพื่อให้สักขีพยานเจ้าแม่ธรณี ภูมิสถานเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย นายนีรบาลท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจาตุรงค์สักบาลทั้งสี่มันจะได้หูเห็นว่าเฮาเกิดเป็นคนเฮาบ่ได้เสียชาติเกิด เฮาก็ได้ทำบุญ ถวายเงินปัจจุปัจจัยต่อพระสงฆ์องค์พระเจ้ามาบูรณะศาสนา จะได้ค้ำสู้เฮาเวลาเฮา ไปนิพพานหรือว่าเฮาไปสู่กาลโลกภายหน้าเฮาจะได้คิดถึงว่าโอ้ชาติหนึ่งนี่ เคยได้ไปถ้าเพิ่นถามเฮา เจ้าเคยเฮ็ดบุญบ่สิให้เฮามีแนวอ้างนี่ นี่ล่ะตัวนี้ล่ะที่จองเฮาไปเฮาไปนรกก่อน เฮาระลึกถึงเลยโอ้เคยไปถวาย จตุปัจจัยให้พระนี่นะว่าสิคิดถึงน้อมตัวนี้โลด คันว่าไปคิดไปทางอื่นนี่ไปเกิดเป็นสัตว์ปีก สัตว์สี่เท้า สัตว์เลื้อยคลาน เฮาต้องคิดไว้ว่าโอ้ครั้งหนึ่งเคยมาถวายของให้พระสงฆ์ว่าสิ คิดไว้เด้อทุกคนเด้อถือคำครูบาไว้อ่ะ อิมานิ ว่า พร้อมกันนะอิมานิ
อิมานิ
ยกขันเงินก่อน มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมจตุปัจจัย
ขอน้อมจตุปัจจัย
เป็นเงิน
เป็นเงิน
เท่าไหร่
1,500ครับ
เป็นเงิน 1,500 ถวาย
ถวาย
แก่คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
ในอารามวัดแห่งนี้
ในอารามวัดแห่งนี้
เพื่อจะได้ปฏิสังขรณ์
เพื่อจะได้ปฏิสังขรณ์
สร้างสรรค์ศาลาวัดแห่งนี้
สร้างสรรค์ศาลาวัดแห่งนี้
ให้คนได้พักเซา
ให้คนได้พักได้เซา
เป็นที่แก่สักการะ
เป็นที่แก่สักการะ
แก่คนทั้งหลาย
แก่คนทั้งหลาย
ทั้งปวง
ทั้งปวง
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ขออุทิศส่วนบุญนี้
ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ให้เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้รับแล้ว
เมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้รับแล้ว
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
และยกโทษ
และยกโทษ
แก่ข้าพเจ้าด้วย
แก่ข้าพเจ้าด้วย
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมที่ข้าพเจ้า
กรรมที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำไปแล้ว
ได้กระทำไปแล้ว
ที่ทราบก็ดี
ที่ทราบก็ดี
ไม่ทราบก็ดี
ไม่ทราบก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
ระลึกได้ก็ดี
หรือระลึกไม่ได้ก็ดี
หรือระลึกไม่ได้ก็ดี
จงมารับเอา
จงมารับเอา
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ส่วนบุญส่วนกุศลนี้
เมื่อได้รับแล้ว
เมื่อได้รับแล้ว
มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
มีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์
มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ทั่วหน้ากันเทอญ
ทั่วหน้ากันเทอญ
เตรียมน้ำหยาดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเฮา เฮาจะได้ค้าขายร่ำรวยเมื่อเพิ่นได้รับเงินเพิ่นก็สิเท่าจองกรรมจองเวรเฮา
ขวดนี่แหละ
ไปไสมาไสเฮาก็ปลอดภัย เพิ่นคุ้มครอง บ่มีเจ้ากรรมนายเวรนำจองนำล่านำผลาญเฮา
นะ เอฟซีก็มาเอาบุญเอากุศลนำกันเด้อแม่ จะอธิษฐานเอานำกันโลด เอาบุญส่วนนี้นำกันโลด
มาบุญเอากุศล
ครับ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง หยาดน้ำอีกเด้อ วันด้า หยาดน้ำให้ทุกวิญญาณเพิ่น อาทาสีเม อากาสีเม ญาติมิตตา สาขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง ทัสสะ ปุพเพ กะตะมะนุสสารัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะ ตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อายัง จะ โข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ <coughs> สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อายัง นิทัสสิโต เปตานะ ปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนัง อนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อนัปปะกันติ สาธุ สิส่งบุญส่งกุศลให้ได้บัดเด้อ ว่าตามเด้อ อย่าคิดวอกแวก อย่าคิดไปทางอื่นทางใหม่นะ น้อมมาใส่คุณพระพุทธพระธรรมเด้อ เดี๋ยวศีลสิเหี่ย บุญสิบ่ได้เต็มเด้ เห็นบ่ล่ะ อย่าคิดวอกแวกไปทางอื่น คันโทรศัพท์มาก็อย่าฟ้าวรับ ปิดไว้ซะก่อน ว่าตามเด้อ ผลบุญที่ทาน
ผลบุญที่ทาน
กลายเป็นข้าวน้ำ
กลายเป็นข้าวน้ำ
เครื่องทิพย์นานา
เครื่องทิพย์นานา
เป็นวิมานทอง
เป็นวิมานทอง
เรืองรองโสภา
เรืองรองโสภา
กับทั้งนางฟ้า
กับทั้งนางฟ้า
1,000 บริวาร
1,000 บริวาร
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
ส่งถึงชนละนี
ส่งถึงชนละนี
บิดาอย่านาน
บิดาอย่านาน
ถึงญาติทุกหมู่
ถึงญาติทุกหมู่
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
พ้นทุกข์อย่านาน
พ้นทุกข์อย่านาน
ได้วิมานทอง
ได้วิมานทอง
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ฝูงเปรตทั้งหลาย
นรกอสุรกาย
นรกอสุรกาย
หมู่สัตว์ทั้งผอง
หมู่สัตว์ทั้งผอง
เต่าปลาปูหอย
เต่าปลาปูหอย
กุ้งน้อยเนืองนอง
กุ้งน้อยเนืองนอง
จงตั้งใจปรอง
จงตั้งใจปอง
มารับเอาส่วนบุญ
มารับเอาส่วนบุญ
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่
ตัวเรานี่ขอใช้
แต่ว่าเรานี่ขอใช้
ได้เคยกระทำทารุณ
ได้เคยกระทำทารุณ
ด้วยกายน้ำใจ
ด้วยกายน้ำใจ
ฝากไว้เป็นทุน
ฝากไว้เป็นทุน
รับเอาส่วนบุญ
รับเอาส่วนบุญ
อย่าเป็นเวรกรรม
อย่าเป็นเวรกรรม
อินทาเทวา
อินทาเทวา
อีกทั้งพรหมา
อีกทั้งพรหมา
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
พระพรหมเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอาทิตย์พระจันทร์
พระอังคารพุธทัน
พระอังคารพุธทัน
พฤหัสบดี
พฤหัสบดี
พระศุกร์พระเสาร์
พระศุกร์พระเสาร์
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
12 ราศี
12 ราศี
พระยมพระกาฬ
พระยมพระกาฬ
จตุโลกบาลทั้งสี่
จตุโลกบาลทั้งสี่
พุทธานาคี
พุทธานาคี
กินนรีกินนรา
กินนรีกินนรา
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิงและชาย
ทั้งหญิงและชาย
จงมาอนุโมทนา
จงมาอนุโมทนา
มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล
ผลบุญนี่หนา
ผลบุญนี่หนา
ทั่วทั้งพระสุธา
ทั่วทั้งพระสุธา
คงคาวารี
คงคาวารี
ชื่อว่าเข็ญใจ
ชื่อว่าเข็ญใจ
ก็จงอย่าได้
ก็จงอย่าได้
มาบังเกิดมี
มาบังเกิดมี
ความยากอย่าได้เห็น
ความยากอย่าได้เห็น
ขอให้เป็นเศรษฐี
ขอให้เป็นเศรษฐี
คฤหบดี
คฤหบดี
มนตรีพยา
มนตรีพยา
คนพาลอย่าได้พบ
คนพาลอย่าได้พบ
ขอให้ประสบ
ขอให้ประสบ
คนมีปัญญา
คนมีปัญญา
เดชะพระกุศล
เดชะพระกุศล
ให้พ้นจากอเวจี
ให้พ้นจากอเวจี
ขอให้ตัวข้านี้
ขอให้ตัวข้านี้
ได้พบพระศรีอริยเมตไตร
ได้พบพระศรีอริยเมตไตร
ได้ฟังคำสอน
ได้ฟังคำสอน
จิตใจโอนอ่อน
จิตใจโอนอ่อน
สำเร็จอย่านาน
สำเร็จอย่านาน
ลุถึงเมืองแก้ว
ครุถึงเมืองแก้ว
กล่าวแล้วพระนิพพาน
กล่าวแล้วพระนิพพาน
ดับชาติสังขาร
ดับชาติสังขาร
จากโลกโลกี
จากโลกโลกี
สาธุ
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 สาธุอนุโมทามิ
สา ธุ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาสัพเพสัตตาสุขิตาหุนตุสัพเพสัตตาเวลาหุนตุ สัพเพสัตตาพยาปัสสาหุนตุสัพเพสัตตานิคาหุนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตนัง ปริหารันตุสุขีสุขีสาธุ เพิ่นมาเป็นสักขีพยานหูเห็นผมกล่าว เชิญเพิ่นมาเพิ่นจือหมู่เจ้าได้เบิดเฮ็ดบุญครั้งนี้จริงเลย
โอ้
ได้
เพิ่นละได้ติ
ไม่ยังหันพ่อกับฟ้าเมื่อเห็นไปกินเลี้ยงฉลองกัน
โอ้
ลูกสาวก็ได้
โอ้ที่หากล้องเนาะพอดีแล้วก็สิขออนุญาตนี่ละงวดนี้ละ FC ได้เลขนี้ไปถืองวดนี้นี่ว้ายศาลานี่เอาบักอ่างลางอ่างช้างพุ่นล่ะด้วยบัด นี่ละ ปู่บ่ต้องบอกเด้อได้แล้วเลข
ครับเห็น
ได้แล้วเห็นแล้วเดี๋ยวนี้
เห็นแล้ว
เดี๋ยวจะสิไทย FC ปู่ลุกไปเฮ็ดงานยามใดนี่ผมถ่ายโลดขออนุญาตถ่ายในเด้อปู่เด้อนี่ละอยู่แถวนี่ละ
เห็นน่ะได้โลด
เด้อปู่เด้อ ขออนุญาตเด้อ
ได้เอาโล
เก็บบริขารออกไปแล้วซั่นนะ
ครับผม เพิ่นให้แล้วเดี๋ยวนี้ เห็นแล้วเลข จะว่าจังไดเงยไปจังไดไปพ้อพอดีเลยวันนี้แหม่
ให้กราบลงสองสามเดือนพอจ่อย
แต่ว่าทางที่บ่เว้าสู่ปู่ฟังดอกภาษีว่าปู่ให้เลข
ปู่บ่ ปู่บ่เห็นปู่บ่สันทัดของหมู่นี้นะ
ปู่เพิ่นบ่หัวซ่าเลี้ยงเลขนะมาถามยามใดเราก็บ่บอกเที่ยดอกแต่ว่าก็ มาได้โชคได้ชัยนำนี่ก็มีแต่ก้มกราบก็เห็นโลดที่เพิ่นสิให้เนาะอาจารย์สามารถ
ครับเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วสาม
จะมันงามได้ทั้ง3ตัวได้ทั้ง2ตัวที่เด็ก
สามตัวสองตัว
นะ เอ้าจะมีเพิ่นเห็นว่าอยู่ไส เดี๋ยวสิบอกดอกให้ปู่เพิ่นไปหนีไอ้ไปเฮ็ดเวียกเพิ่นก่อน
นางมึงนั่นไม่ได้ได้โชคพูดแล้ว ก็ได้มาสั่งกันจ้ะ
ให้ปู่เพิ่นไปก่อนอยากอายปู่เว้ย
ว่า
สิเว้า
ไม่ออกคุยแล้วเห็นนี่มาแต่เขียน17บ่หึงก่อนฮะ
ไปให้ในแม่
ออก 17เนาะ
ศูนย์ ลังคนสนใจไม่ตะเคียนผู้นี้ลังคน อันนี้คือ89ครับ เอาเด้อปู่เด้อให้ได้เฮ็ดได้สร้างเด้อตัวใดก็แล้วแต่ที่ลูกหลานเห็นในหน้าที่นี้นี่ ผักไงใส่ ผักใส่อยู่ใส่เราเด้อปู่เด้อ สิได้ FC เพิ่นสิได้มาเฮ็ด มาสร้างวัดว่าอารามซอยกันได้มาเฮ็ดมาสร้างบ่ว่าสิเป็นประตูโขงพระสังกัจจายส่วนที่แล้วไปแล้วก็คือพระศิวลีแล้วแล้วเด้ พระศิวลีก็แล้วไปแล้ว บัดนี้ก็เหลือพระสังกัจจายกับปูกระเบื้องนี่แหละเฮ็ดศาลาให้แล้วทั่วรั่วดี เอาเด้อปู่เด้อให้ FC เพิ่นได้โชคได้ชัยนำนี่ละลูกหลานก็เห็นซ้ำนี่ละสำหรับตัวเลขก็ได้ เดี๋ยวหาอยู่บ่มีอีกคัน พ่ออีกมันก็สิบ่หลายตัวโพดบ่เอาซ้ำนี่ล่ะ นี่ครับพ่อพี่น้องครับ630นะครับ ในส่วนนี้เป็น89ครับ บาดนี้มาเบิ่งอยู่ไม้ตะเคียนนะครับไม้ตะเคียนนี่เพิ่นเอามาไว้นี่แต่โดนแล้วล่ะครับมาย่ามใดก็เห็นย่ามนั่นแต่ว่าบ่มีไผเห็นตัวเลขจักเที่ยมีแม่บ่ไม่เห็นอยู่นี่บ่
นี่ค่ะ 630
บ่เห็นอยู่ขอนใหญ่เพิ่นพุ่น
บ่โอ้เห็นอยู่ขอนใหญ่ขอนน้อย
เพิ่นมา ขอนใหญ่ที่เพิ่นมาอยู่ขอนมา
อันนี้ขอนน้อยนี่ขอนน้อยเพิ่นให้โชคแล้วนี่เบิ่งเอาเด้อพ่อพี่น้องผู้ใดเห็นตัวใดก็ได้ก็ถือว่าเป็นโชคเป็นชัยเป็นโชคเป็นลาภไผมัน
อยู่ขอนใหญ่ของเพิ่นมีสุดนะเห็นบ่
คันใดก็สิได้มาเฮ็ดร่วมสร้างทั้งวัดว่าอารามเพิ่นนำกัน นี่ครับพ่อพี่น้องครับ เบิ่งเอา บัดนี้แอดกสิพาไปกวดน้ำกวดในจักหน่อยจักวันหลังจากที่ กวดน้ำแล้วก็สิไปหยาดน้ำนี่บัดนี้ ตามแอดมาครับพ่อพี่น้องครับ
นี่ค่ะ FC ทุกท่านเนาะค่ะ630ค่ะ เห็นแล้วก็เอาไปพิจารณาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็89
ห้องกับว่าท่านโตเหรอ